เมื่อวันหยุดของธนดลก็เป็นคนสวนสิคะ ความสุขของกะทิ ชอบน้องอยากทำเอง ทุกคนน้องอยากทำเองดูการแต่งตัวก่อน น่ารักอะ่ะ นางน่ารัก อืม ดูกำลังใจคือแบบแล้วใดๆคือมันเป็นบ้านตัวเอง แล้วตัวเองอยากทำเอง อยากอยาก plan เอง อยากวางแผนเอง จะเอาอะไรยังไง คือความสุขของกะทิ จริง ๆ น้องจ้างก็ได้ แต่น้องไม่จ้าง น้องอยากลงมือเอง น้องบอกอยู่แล้วว่าน้องอยากลงมือเอง แล้วมันเป็นบ้านตัวเองเนาะทุกคนเหมือนเราอะเราทำอะไรที่บ้านเรามันมันมีความสุขอะอืมทำแล้วมันก็คือบ้านของเราไง แล้วใดๆคือแบบอาณาจักรเขาไม่ธรรมดานะทุกคนทั้งหมดตั้งห้าไร่อะคิดดู อืม ที่สุดห้าไร่ไหมหรือสามประมาณนั้นสามไหมบ้านหนึ่งออฟฟิศสองสามอืม ประมาณนั้นค่ะ ที่สุดมันคือมันจากน้ำพักน้ำแรงของเขาจากเด็กที่ไม่มีอะไรเลย จนตอนนี้คือแบบที่สุดของที่สุดเนาะดีใจกับน้องเก่งมากเขาเก่งมากทั้งน้องนุกน้องปายอะทุกคน น้องปายเหมือนกันปลดหนี้ให้พ่อแม่ทำ ซี เอ็น พี ทำโอ้สารพัดทุกอย่างที่สุด ตอนนี้อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย แค่พ่อแม่เอ่ยอยากได้อะไรอะน้องจัดการให้ได้หมด เพราะเขามีทุกอย่างแล้วอะทุกคน ดีใจกับเขาเนาะน่ารักผมชอบ ผมชอบน้องทั้งสองคนที่เป็นแบบเนี้ยเขาแบบเขารักครอบครัว ครอบครัวมาก่อนอะเขาเหนื่อยแค่ไหนเขาไม่บ่นเขาไม่ว่า แต่ขอให้ครอบครัวเขามีความสุขอะมันน่ารักจริงๆ
เขาอยู่ในตึกเห็นอยู่ในจอฝาเขาทั้งหมดมองที่บ้านบ้านลูกบ้านมายุ่งมาตุ้ย
นี่แหละค่ะความสุขของคุณดนเขา
แล้วมันขันห้อนเขาปลูกกันเนี่ยบ่แล้วเขาก็เอาหินตั้งขึ้นบ้างแล้วเขาก็เอาหินมาโรยเลยงามมาขับไปพอผมเลย
แดดแรงนะคะ แต่ว่าในในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่มีแดดนะคะแต่จริงๆแดดแรงมาก
ปูเวิร์ดล่ะ ปูเวิร์ดล่ะแต่ว่าแต่ว่า
ตอนนี้เรากางร่มอยู่
เน้นเน้นเน้นขอบดีกว่าเราพี่นุ่มเนาะ
ค่ะยังไงนะ
ไม่ได้หรอกพอต้องปูเบิร์ดขันห้องปูปั๊บหินจะจมทันทีเลยหินจมดินแม่น
ยังไงมันก็จม
ปุเนี่ยแหละค่ะ
หินจะจมไปกับดินเลยเนี่ย
ใช่
มันคือว่ามันก็พอแต่ว่า
เฮ้ยแม่บอกพออยู่นะ
ถ้าพอก็ดี
แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราไปซื้อเนว
ถ้าถ้าพอก็ดี
อยู่อยู่บ้านไทยก็มี
คุณนนท์คุณนนท์เจอกันตรงกลาง คุณนนท์ใส่กางเกงให้พี่ก่อน
จำเริญเปลี่ยนกางเกง
เจ้าจำเริญ
จำเริญอย่าง
ก็คุณนนท์เรียกกอยว่าจรุนกอยก็เลยเรียก
พ่อมหาจำเริญเคยได้ยินไหม
อ๋อเกือบขอโทษขอโทษเกือบแพลนกล้องมาหาละ
การมากเลยดิเคยเห็นอยู่บ่
อ่านี้ให้ได้แค่ยินในเสียงตอนนี้
ฮะ เคยเห็น
ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบรรยายตอนนี้คุณนนท์ถอดกางเกงนี่นี่นี่
เคยเห็นบ่อัน
ตึ้งตึ้งตึ้ง
เคยเห็นอันนั้นบ่
อะไร
ปลาคอตาเดียวไหม
<laughs>
เคยปลาคอตาเดียวบ่
อ่า ใส่เรียบร้อยแล้วครับ
ปลาลูกคอ เออ
นี่
กางเกงน่ารักเกิน
อยากอยู่บ้านเฮ็ดสวนแบบนี้จักอาทิตย์หนึ่ง
กางเกงหมูเด้ง นี่ไง
สบายใจเลยเออ เอาไปหาอะไรเจ๊เจ๊ไว้ก่อนเจ๊
ยาว
แต่ถ้าคุณนนท์จะยกหินคุณนนท์ต้องใส่ถุงมือนะหรือยังเอ้ยให้พี่ไปซื้อในเมืองไหมล่ะ
ไปไปซื้อไปไป
ไปกับกอยก็ได้ เผื่อพี่จะไปดู คุณนนท์คุณนนท์ลองดูด้วยตาให้หน่อยดิมันเอ้ยคุณนนท์ลองดูให้หน่อยมันห้าสิบเจ็ดมันห้าสิบไหม
ไม่เดี๋ยว รอให้เขาปลูกเสร็จก่อน
ก็ได้
ปลูกเสร็จแล้วนุกกับนุกกับพี่ตาพี่ปอนเนี่ยกิ้งทำแป๊บเดียว ว่ามันจะพอไหม
แต่ตอนลงหิน
ถามว่าเราซีเรียสว่าหญ้าขึ้นไหมเราซีเรียสแค่ข้างนี่แหละกลางๆหญ้าหญ้ามันอาจจะใช้เวลาขึ้นอยู่แต่ว่า หินมันจะจมเพราะว่าอยู่บ้านเราใช้ตะแกรงไง
อ่า ถ้างั้นตรงที่ไม่ซีเรียสก็คือตรงที่วางเก้าอี้ไหมล่ะตรงวางเก้าอี้ไม่โดนหรอก
ไม่ตรง กลางนี่ตรงนี้ ถ้าคุ้มหนีได้ก็คือโอเคแหละตรงขอบเพราะว่ามัน
แล้วเราคุณนนท์จะทิ้งช่วงตรงไหนไว้สำหรับทำกองไฟไหมอ่ะ
กลาง
เฮ้ยมันเกินมันเกินเก้าสิบเซนนะ
มีโอกาสพ่อเลยนี่พ่อ
อะไรไปที่หลังเนี่ยอันนี้ตัดออกแน่เลย
บอ เขาบเขาเห็ดรอบเดียวเลยนี่
แต่คุณนนท์ต้องซ้อนกันเด้ออย่าวางใกล้กันนะ
อุ้ยพอนะพี่นุ๊กพอนะ
ใหญ่อยู่นะ
พอนะพี่
พอแหละแต่ว่า
ยาวมันยาวประมาณยาวเยอะมาก
พ่อดิ มาเมื่อไหร่ดิมาเมื่อไหร่ดิ มาเมื่อไหร่ดิค่ะ
พอ
พ่อ
แล้วแล้วมันเหลือมันมีตั้งเก้าม้วนคุณเหรอ
เข้ากันหมดใช่ไหม
ใช่
คุณจรุน
มันมีเขียนบอกไหมคุณดน
ต้น
ไม่มีพ่อให้พ่อดูหรอก
บอกหลาน
รอละ
หน้าบ้านนี่ออก
ฮะ
บอกว่าถูนี่เนี่ย คุณขึ้นมาบ้าน
ผมมีความสุขทุกครั้งที่เห็นการปลูกต้นไม้นะ
โอ้
แล้วยิ่งปลูกอยู่ฟาร์มแป๊บเดียวขึ้น
นี่ไงทุกคนในพันเจ็ดร้อยคนก็มีความสุขเวลาเห็นคุณดน มีความสุข